ในอดีตการหาชัยภูมิในการรบเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะจะทำให้ได้เปรียบและเป็นที่เกรงขามของข้าศึก ซึ่งตามตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้8นามดังกล่าวต่อไปนี้ 1. ครุฑนาม มีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นขึ้นอยู่บริเวณที่มีจอมปลวกหรือภูเขา 2. พยัคฆ์นาม ตั้งอยู่บริเวณขอบชายป่า 3. สีหนาม มีต้นไม้ใหญ่3ต้นขึ้นบริเวณที่มีจอมปลวกหรือภูเขา 4. สุนัขนาม อยู่บริเวณทางใกล้หมู่บ้าน 5. นาคนาม อยู่ใกล้กับทางน้ำ 6. มุสิกนาม อยู่ใกล้บริเวณที่มีโพรงไม้หรือจอมปลวก 7. อัชนาม อยู่ในบริเวณกลางทุ่ง 8. คชนาม อยู่ในบริเวณป่าไผ่ค่ะ
การจัดทัพฝ่ายไทย ทัพหน้าจัดเป็นตรีเสนาเก้าทัพ ดังนี้ ปีกซ้าย เจ้าเมืองนนท์ เจ้าเมืองสรร เจ้าเมืองชัยนาท พระยาพิชิตรณรงค์ พระยาจักรี พระรามคำแหง พระรามรณภพ และหลวงราชภักดี ปีกขวา เจ้าเมืองนนท์ เจ้าเมืองสิงห์ เจ้าเมืองวิเศษชัยชาญ พระยาพิชัยรณฤทธิ์ พระยามหาเสนา พระยาพิชัยสงคราม พระราชสงคราม และหลวงหฤทัย ทัพหน้าพระยาสุพรรณ ทัพหลวงพระศรีชัยณรงค์ ทัพหลังพระราชฤทธานนท์ ทัพหน้าพระยาศรีหราชเดโชชัย ทัพหลวงพระนเรศวร และพระเอกาทศรส เกียกกายพระยาเทพวรชุน ยกกระบัตรพระยาพระคลัง ทัพหน้าพระยาท้ายน้ำ การจัดทัพฝ่ายพม่า ทั้งปีกซ้ายและปีกขวามีดังนี้ ทัพนำพระยาจินตอง ทัพหน้าพระอภัยคามินี ทัพเกรียงไกรมังจาชโล ทัพหลวงพระมหาอุปราชา ทัพยกกระบัตรเจ้าเมืองเชียงใหม่ ทัพหลังเจ้าเมืองแสนหวี และทัพหนุนเจ้าเมืองเขมราฐ
ยุทธหัตถีในประวัติศาสตร์ไทย หากเอ่ยถึงยุทธหัตถีหรือการรบบนหลังช้างแล้ว คนส่วนใหญ่คงจะคิดถึงการยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชา ซึ่งถือว่าเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย แต่นอกจากการยุทธหัตถีครั้งนี้แล้ว ในพงศาวดารของไทยยังมีการยุทธหัตถีครั้งสำคัญอีก4ครั้งที่ถูกบันทึกเอาไว้ ครั้งที่1พ่อขุนรามคำแหงชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด เกิดในยุคสุโขทัยรัชสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ครั้งนั้นพระองค์ได้ยกทัพไปรบกับกองทัพของพ่อของขุนสามชนที่ชายแดนสุโขทัยทางด้านเหนือและได้ชนช้างกัน ช้างทรงของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เสียทีล่าถอย ถูกฝ่ายตรงข้ามลุกไล่ขุนรามคำแหงซึ่งยามนั้นยังเป็นเพียงเจ้าชายได้นำช้างทรงของพระองค์เข้าช่วยพระราชบิดา และกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนจนได้ชัยชนะทำให้ขุนสามชนแตกพ่ายไป ครั้งที่สองศึกสายเลือดเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยา ในสมัยอยุธยาตอนต้นหลังสมเด็จพระนครินทราธิราชสวรรคตเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยาพระโอรสองค์ใหญ่และองค์รองของสมเด็จพระนครินทร์ได้ยกทัพมาจากเมืองเพกศรีราชาและเมืองสุพรรณบุรี เพื่อหมายชิงสิทธิ์ในการครองราชย์กรุงศรีอยุธยา ทัพเจ้าชายสองพี่น้องพบกันที่เชิงสะพานถ่านในกรุงศรีอยุธยาทั้งสองพระองค์ได้เข้ากระทำยุทธหัตถีกันจนสุดท้ายต่างถูกอีกฝ่ายใช้พระเสนของง้าวฟันจนสิ้นพระชนม์ทั้งคู่ทำให้เจ้าสามพระยาซึ่งเป็นโอรสองค์ที่สามได้ขึ้นครองราชสมบัติ ครั้งที่สามพระอินทราชาปะทะเจ้าหลวงหมื่นดังนครและสามขุนทัพเชียงใหม่ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถอยุธยาได้ทำสงครามใหญ่กับเชียงใหม่ครั้งนั้นทัพเชียงใหม่ยกมาตีเมืองพิษณุโลกพระอินทราชาวัย15 ชันษาโอรสองค์รองของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ยกทัพหน้าไปต้านศึกและเข้าปะทะ กับทัพใหญ่ของฝ่ายเชียงใหม่ทั้งสองรบกันในยามกลางคืนในเวลานั้นเองพระอินทราชาได้ถูกเจ้าหลวงหมื่นดัง พระปิตุลาของพญาโลกนาถ พระเจ้าเชียงใหม่กับแม่ทัพเชียงใหม่อีก3 คนใส่ช้างเข้ารุมรบระหว่าง เข้ายุทธหัตถีแบบ4-1กันนั่นเองพระอินทราชาต้องปืนของทหารเชียงใหม่เข้าที่พระตักจนต้องล่าทัพกลับเข้าเมือง ครั้งที่สี่พระสุริโยไทยชนช้างกับพระเจ้าแปรในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิครั้งนั้นพระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเวตี้ได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้เสด็จนำทัพไปอย่างเชิง ศึกที่ทุ่งมะขามยองและได้ปะทะกับทัพหน้าของฝ่ายหงสาวดีที่นำโดยพระเจ้าแปรช้างทรงของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสียทีถูกช้างทรงของพระเจ้าแปรลุกไล่ยามนั้นพระสุริโยไทยพระมเหสีของพระมหาจักรพรรดิที่ตามมาด้วยได้นำช้างของพระนางเข้าขวางช้างพระเจ้าแปรและกระทำยุทธหัตถีพระนางพลาดท่าถูกพระเจ้าแปรสังหารสิ้นพระชนม์ในกลางศึก
พิธีกรรมเกี่ยวกับศึกสงคราม 1. โขนทวาร หมายถึง ประตูป่าเป็นประตูที่สร้างขึ้นชั่วคราวสำหรับใช้ในพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคลและขจัดความอัปมงคลแก่ผู้ที่เดินผ่าน พิธีนี้เรียกว่าพิธีโขนทวารนิยมทำพิธีหลวงและพิธีราษฎร์ และพิธีหลวงจัดขึ้นในโอกาสที่สำคัญ3วาระคือ 1. ในวาระการยกทัพออกจากเมืองเพื่อไปทำศึกสงคราม 2. ในการรับกองทัพที่ได้จากชัยชนะกลับมาเพื่อขจัด ขับเสนียดจังไรวิญญาณข้าศึกไม่ให้ติดตามตัวทหาร 3. ในการรับช้างสำคัญเข้าเมืองเพื่อสมโภชช้างเผือกตลอดการเดินทาง ก่อนที่จะก่อพิธีสมโภชขึ้นระหว่างในเมืองหลวง พิธีแต่งตั้งโขนทวารในการยกทัพออกจากเมืองต้องประกอบร่วมกับพิธีตัดไม้ข่มนาม ซึ่งพิธีตัดไม้ข่มนามคือพิธีเรียกขวัญทหารเอาชัยในให้กำลังใจโดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1. ตัดไม้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าตรงกับพยัญชนะของชื่อศัตรู เช่นศัตรูชื่อว่าทอง ให้หาไม้ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะททหารมาแล้วฟันให้ขาด โดยผู้ที่ฟันไม้จะต้องเป็นนายทหารที่รับ พระแสงต่อหน้าพระพักตร์เพื่อนำดาบไปฟันไม้ เมื่อฟันแล้วผู้ฟันหันหน้าไปสู่พระราชวัง ไม่เหลียวกลับมาดูเป็นอันขาด จากนั้นนำเข้ากราบทูลเหนือหัวว่า ข้าพระพุทธเจ้าออกไปปราบศึกครั้งนี้ มีชัยชนะแก่ข้าศึก 2. เขียนชื่อของข้าศึกลงในกาบหยวก จากนั้นทำเช่นเดียวกับข้อ 1 3. เหยียบใบไม้ที่มีพยัญชนะต้นเป็นกาลกิณีของศัตรู 4. ทำพิธีใหญ่โดยพราหมณ์หรือหมอหรือผู้ที่มีชำนาญการ มีการตระเตรียมโรงพระราชพิธีอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นกลางลานที่มีการทำพิธีลงเลขยันต์ต่างๆ การปลุกเสก การอวยชัย การดูฤกษ์ยามต่างๆ รวมเวลาไม่ต่ำกว่า 3 วัน โดยจะมีการเอาดินมาปั้นเป็นหุ่นของหัวหน้าฝ่ายข้าศึก จะใช้ก้อนดิน 12 ก้อนโดยนำเอามาจากสถานที่ 3 แห่ง ซึ่งได้แก่ ใต้ท่าเรือ ใต้สะพาน และจากป่าช้า หุ่นดินนั้นจะสวมใส่เสื้อผ้าตามแบบข้าศึก ที่หน้าอกลงยันต์ มีชื่อเรียกว่าพุทธจักรทำลายจักร และกิ่งไม้ที่มีชื่อเดียวกัน หรือที่คล้ายคลึงกับชื่อของข้าศึกมัดติดตัวคอเอาไว้ หุ่นดินนี้ก็จะนำเอาไปมัดติดไว้กับต้นกล้วยที่เอามาตั้งไว้ใกล้กับศาลาเพื่อพิธีการนี้โดยเฉพาะ ในเวลา 9 นาฬิกาพระมหากษัตริย์จะพระราชทานดาบอาญาสิทธิ์ให้กับผู้บัญชาการกองทัพ ซึ่งเป็นขุนศึกใช้ลำดาบศึก ลักษณะการลำดาบศึก และสิ้นสุดลงด้วยการใช้ดาบฟันศีรษะของหุ่นดินปั้นให้ขาดลงในการฟันครั้งเดียว หลังจากนั้นขุนศึกก็จะนำเอาดาบอาญาศึกขึ้นทูลเกล้าถวายกลับ และทูลว่าได้ทำการปราบข้าศึกตามพระราชโองการเสร็จเรียบร้อย จากนั้นพระมหากษัตริย์จะมีพระราชดำรัสให้เคลื่อนทัพทหารทั้งหลายจะย่างเหยียบ ย่ำหุ่นดินจนจมเสมอพื้นเป็นอันเสร็จพิธี